มาครับ มาต่อกันเลยนะ ตัวนี้ก็เป็น Forza ยี่สิบสาม รถป้ายแดงเลยนะ ออกมาจากศูนย์แล้วก็มาหาช่างกิ๊งเลิกงานเสร็จก็มาหาเลยมาทำกระจกพับไฟฟ้า ช่างกิ๊งดีใจนะฮะ ที่กระจกพับไฟฟ้าเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้ง่ายอ่ะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้บอกว่าผมก็เลือกอยู่เหมือนกันนะ X-Max ด้วยอะไรด้วย แล้วลูกค้าก็ไปเปิดใน YouTube แล้วมาเห็นกระจกพับไฟฟ้า ลูกค้าตัดสินใจเลย เอาเลย แล้วก็กระโดดมาหาช่างกิ๊งเลยนะครับ อ้าว พูดมากไปเดี๋ยวเรามาชมว่า วี หก ของช่างกิ๊งเนี่ยมันจบแค่ไหน โอเค ก่อนอื่นช่างกิ๊งก็จะนำเสนอละ นำเสนออะไรครับ นำเสนอนี่เลยครับ นี่ครับ เนี่ยงาน สาม ดี นะฮะ เสร็จเรียบร้อยลงตัวทุกอย่างทุกมุมนะฮะ นี่ครับ ของเดิมนะฮะ นี่ครับ เชื่อมพลาสติกนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เชื่อมพลาสติก ฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานปริ้น สาม ดี เงาเห็นไหมฮะ มันจะเงากว่ากว่าของเดิมนะครับ เนี่ยครับ นำเสนอครับ แล้วก็มีโลโก้นะฮะ ติดไปด้วยก็คือ จี แอล พี วี หก นะครับ อันนี้ก็ตามตะเข็บเลยฮะ ดูตามตะเข็บไปเห็นไหมครับ มันจะลงตามล็อกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย อ่ะ โอเค ต่อไปการใช้งานละ ตัวนี้ก็จะเป็น วี หก ลูกค้า เขาบอกอยากอยากแบบรถยนต์เลย อ่ะ ก็จัดให้ครับ ดูนะครับ นี่กลางแบบรถยนต์เลยนะฮะ เปิดแล้วก็ปิดแบบรถยนต์เลย อ่ะ อันนี้ปิด อ่ะ โอเค เปิด ต่อไปนะครับ เราก็ใช้งานแค่ปุ่มเดียว ปุ่มนี้ หุบเข้าหุบออกนะ อันนี้มุดเข้านะฮะ แล้วก็กางออก นะ ต่อไปครับ กรณีที่ ที่อะไรฮะ auto stop มากรณีอยู่ auto stop มันก็จะหยุดกระทันหันนะ เห็นไหม หยุดแล้ว อ่า อีกทีนึงครับ ปึ๊บ แต่นิดเดียวก็หยุดแล้ว เห็นไหม หยุดเลย อ่า โอเค reset บันทีหนึ่ง ต่อไปเรากางออกนะ อ่า กางออกละ ต่อไปกรณีที่เราไปเฉี่ยวไปชนเขาหรืออะไรก็ตาม อย่างนี้เห็นไหม มันให้ตัวได้ ลงล็อก มันให้ตัวได้เห็นไหม อ่า อันนี้ประมาณนี้ อันนี้ แค่นี้พอ ต่อไปเดี๋ยวเรากดปุ่ม reset หนึ่งที มันจะ reset ทีหนึ่งเห็นไหม แล้วมันจะลงล็อกแคลกเข้าไปเลย อ่ะ ต่อไป กรณี กรณี นะฮะ กรณีรถมาอย่างนี้ ปึ๊บ มาชน เฮ้ย ทำไงอ่ะ อ่า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน มาอีก ฝั่งนี้อีก อ่ะ มาปุ๊บ อ้าว เฮ้ย อ้าว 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 เป็นไงฮะ เสร็จแล้ว เราก็แค่กด reset ไปเลยฮะ หนึ่งทีด้วยปุ่มนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกัน ปึ๊บ กระจกเขาก็จะเดินทางของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็จะลงล็อกแคลกทีหนึ่งเห็นไหมแล้วก็เข้าที่เดิม เป็นไง แล้วก็กางออก เห็นไหมต่อไปนะฮะเราวิ่งใช้งานอยู่เราสามารถที่จะใช้มือพับเก็บได้นะครับนี่ครับลงล็อกเลยแคลกเลยครับ แคลกเห็นไหม ลงล็อกเรียบร้อยหมดแล้วเราก็แค่กดปุ่มนะครับ นี่ เรียบร้อยเห็นไหมครับรวมถึงไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของช่างกิ๊งไปแล้วนะครับพับ เมื่อลูกค้ามาติดตั้งกระจกพับไฟฟ้าเมื่อไหร่ ไฟเลี้ยวตัวนี้ บอกได้เลยว่ามีช่างกิ๊งทำอยู่คนเดียว นะเป็นเอกลักษณ์ถ้าเห็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบนี้ช่างกิ๊งต่อไปนะครับเรามาปิดสวิตช์กุญแจกันปิดปุ๊บกระจกเขาก็จะหุบแบบออโต้ จบการใช้งาน ถ้าไม่อยากให้มันกางออกแค่กดปุ่มปุ่มเดียวล็อกเลยเปิดกุญแจปุ๊บในที่แคบเห็นไหม กระจกเขาก็ไม่ก็ไม่กางเราก็แค่ถอยหลังออกมาเสร็จแล้วเราก็แค่กดปุ่ม ตู้มเป็นไง แค่นี้ จบแล้วก็ปิดกุญแจ จบการใช้งานเป็นไงครับเหมือนรถยนต์เลยเทคโนโลยีชิลไฟฟ้าก็มี กระจกพับไฟฟ้าก็มีไฟเลี้ยวแบบเอาผาดก็มี ต่อไปฮะลูกค้าบอกโปรเจกต์ว่าอยากได้ กระจก บนไฟเลี้ยวเคยเห็นช่างกิ๊งทำอยู่ผมบอกว่าจองไว้คู่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวจัดให้อ่ะโอเคจบแล้วครับส่งงานให้ลูกค้าเลยอ่ะโอเค